เธอคือหญิงสาวผู้มีทุกอย่างในชีวิต แต่กลับต้องมาพบความจริงที่เงินไม่อาจซื้อได้ เมื่อรถหรูของเธอเสียกลางสลัม ชายหนุ่มยากจนคนหนึ่งยื่นมือเข้าช่วย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความรัก ที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล แต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่าที่คิด เพราะชายที่เธอรักอาจคือคนที่ครอบครัวของเธอทำลาย เมื่อความลับถูกเปิดเผย ความรักจะรอดไหม หรือจะกลายเป็นโศกนาฏกรรม ที่ไม่มีวันลืม นี่คือเรื่องราวของหญิงสาวที่ละทิ้งความร่ำรวย เพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของคำว่า รัก เสียงเครื่องยนต์ดับลงกลางถนนแคบในย่านสลัมกรุงเทพมหานคร ฝนเริ่มตกปรอยๆ ไฟจากเสาเก่ากระพริบสลับมืด หญิงสาวในชุดราตรีสีเงินออกจากรถอย่างลังเล รองเท้าส้นสูงจมลงในน้ำขัง เธอกอดกระเป๋าแน่น กลิ่นขยะชื้นชื้นลอยขึ้นมาปะทะจมูก เสียงสุนัขเห่าดังจากซอยข้างหลัง เด็กหนุ่มรูปร่างผอมในเสื้อยืดเก่าเดินเข้ามา มือเขาถือประแจและไฟฉาย แววตาซื่อแต่แน่วแน่ รถเสียเหรอครับ เขาถามเสียงเบา เธอมองอย่างระแวง แต่พยักหน้าเบาๆ เขาก้มลงใต้ฝากระโปรง มือที่เปื้อนน้ำมันขยับช้าแต่มั่นคง เสียงเครื่องยนต์กลับมาดังอีกครั้ง เธอเงยหน้ามอง แสงไฟจากรถสะท้อนรอยยิ้มของเขา ไม่ต้องให้เงินหรอกครับผมแค่ดีใจที่ช่วยได้ เธอนิ่ง ไม่เคยมีใครพูดกับเธอแบบนั้นมาก่อน กลิ่นฝนกลิ่นน้ำมันและกลิ่นดินผสมกันในอากาศ บางอย่างในใจเธอสั่นไหวอย่างประหลาด คืนนั้นเธอกลับคอนโดหรู แต่นอนไม่หลับ เสียงฝนตกนอกหน้าต่างทำให้ภาพใบหน้านั้นกลับมา เธอไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงอยากเจอเขาอีก วันต่อมา เธอแต่งตัวเรียบง่าย สวมหมวกปิดหน้าขับรถกลับไปที่ย่านเดิม หัวใจเต้นแรงเมื่อเห็นเขากำลังซ่อมจักรยานให้เด็กในซอย เขาเงยหน้ามาเห็นเธอ ยิ้มแบบเดิม มาหาอีกเหรอครับ เธอหัวเราะเบาๆ อยากขอบคุณให้เหมาะสมนะ เธอซื้อข้าวกล่องมาฝาก นั่งกินข้างๆเขา เสียงหัวเราะของเด็กๆดังอยู่รอบตัว แต่ในแววตาของเธอเริ่มมีประกายที่แปลกออกไป หลายวันผ่านไป เทอามาหาเขาเรื่อยๆ ไม่มีใครรู้ จนกระทั่งวันหนึ่ง คนขับรถของบ้านตามเทอามาเห็น ภาพหญิงสาวลูกเศรษฐีนั่งกินข้าวริมทางกับชายยากจน ถูกถ่ายไว้และส่งถึงมือพ่อแม่ของเธอ บ้านทั้งหลังปั่นป่วน เสียงพ่อดังลั่น ลูกของฉันจะไปยุ่งกับคนพวกนั้นไม่ได้ แม่ร้องไห้ โทรศัพท์ของเธอสั่นไม่หยุด เธอนิ่ง น้ำตาไหลเงียบๆ ภาพรอยยิ้มของเขาแอบวบขึ้นในหัว แต่เสียงคำสั่งของพ่อยังดังอยู่ในใจ คืนนั้น เธอแอบออกจากบ้าน กระเป๋าใบเล็กอยู่ในมือ ลมกลางคืนเย็นเฉียบจนผิวขนลุก เธอเดินไปที่ซอยเดิม แสงไฟส้มสลัวจากหลอดเก่า เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ชื้น หัวใจเธอเต้นแรง ชายหนุ่มยืนอยู่หน้าบ้านไม้เล็กๆ ดวงตาเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นเธอ มาทำไมครับ จะเดือดร้อนเอาได้นะ เธอยิ้มทั้งน้ำตา ฉันเลือกแล้ว ฉันไม่ต้องการชีวิตหรูอีกต่อไป เสียงฟ้าร้องดังขึ้นเหนือศีรษะ ฝนเริ่มตกหนัก น้ำไหลผ่านพื้นเท้าเย็นเฉียบ แต่เธอกลับรู้สึกอุ่น เมื่อมือของเขายื่นมาจับไว้แน่น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนในวินาทีนั้น แต่ในความมืดของซอย มีแสงไฟรถส่องเข้ามาแรง เสียงเบรกดังลั่น เธอหันไปเห็นเงาร่างคนในชุดสูทถือร่มเดินเข้ามาช้าๆ เสียงฝนยังไม่หยุดตก และบางสิ่งในอากาศกำลังเปลี่ยนไปอย่างน่ากลัว เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด หยดน้ำกระทบพื้นจนเกิดเสียงคล้ายหัวใจที่เต้นแรงเกินควบคุม หญิงสาวถอยหลัง สายตาจับจ้องไปยังชายในชุดสูทที่เดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว ไฟจากรถสะท้อนใบหน้าของเขา เป็นหน้าของพ่อเธอเอง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและผิดหวัง ลูกทำแบบนี้ได้ยังไง เสียงของเขาแข็งและสั่น เธอเม้มปาก พ่อ เขาไม่ใช่คนเลวเขาช่วยหนูเขาทำให้หนูรู้จักความสุขจริงๆ พ่อหัวเราะเยาะเบาๆ เสียงนั้นเหมือนมีดบาดใจ ความสุขกับคนที่ไม่มีแม้แต่บ้านที่กันฝนได้เหรอ ชายหนุ่มยืนนิ่ง มือกำแน่น แต่แววตาไม่หวั่นไหว ผมอาจไม่มีเงินครับ แต่ผมไม่เคยคิดจะทำร้ายใครเพื่อได้มันมา เสียงสายฟ้าฟาดลงใกล้ๆ แสงสว่างวาบทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นในเสี้ยววินาที หญิงสาวหันไปมองพ่อ เห็นในดวงตานั้นมีบางสิ่งที่ไม่ใช่แค่ความโกรธ แต่มันคือ ความกลัว เธอไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้เป็นใครจริงๆ พ่อพูดเสียงต่ำ น้ำฝนไหลผ่านใบหน้าเขาเหมือนน้ำตาที่ไม่ยอมไหล เธอชะงัก หันไปมองชายหนุ่ม เขาหมายความว่ายังไง ชายหนุ่มหลบตา ริมฝีปากสั่นผอมอไม่อยากให้คุณรู้แบบนี้ เธอก้าวเข้าใกล้ พูดสิ บอกฉันมา เสียงฝนกลายเป็นเพียงเสียงพร่าหลังฉาก ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเพียงลมหายใจของกันและกัน ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึก พ่อคุณเคยทำให้ครอบครัวผมพัง บริษัทของเขาเคยยึดที่ดินหมู่บ้านผมไปทั้งหมด แม่ผมตายเพราะไม่มีที่อยู่ เธอถอยหลัง โลกหมุน เสียงฝนเหมือนกลายเป็นเสียงร้องไห้ของใครบางคน พ่อยืนนิ่ง ฉันเตือนแล้ว เสียงเขาเย็นจนแทบไม่ใช่มนุษย์ เธอกลั้นหายใจ มองทั้งสองคนที่ยืนตรงข้ามกัน หนึ่งคือเลือดเนื้อของเธอ อีกหนึ่งคือคนที่เธอรักจนหมดใจ ฟ้าผ่าลงอีกครั้ง แสงไฟขาวสว่างทั่วซอย เสียงดังสะเทือนจนพื้นสั่น เธอร้องออกมาเมื่อเห็นพ่อชักปืนออกจากเสื้อสูท ชายหนุ่มขยับมาขวางหน้าเธอ ฝนตกหนักขึ้นจนมองเห็นแทบไม่ชัด ถ้าจะทำก็ยิงผมแทนเธอ เสียงเขาดังชัดในความมืด ลมหายใจของทุกคนหยุดพร้อมกัน นิ้วของพ่ออยู่บนไกปืน เธอกรีดร้อง พ่อ อย่า เสียงปืนดังขึ้น เสียงเดียวที่แหวกกลางสายฝน และทุกอย่างก็เงียบลง กลิ่นดินชื้นปนควันปืนลอยอบอวน หยดเลือดสีแดงไหลลงบนพื้นซีเมนต์ หญิงสาวทรุดลงกับพื้น มือสั่นเทาแตะร่างที่ล้มอยู่ข้างหน้า อย่าทิ้งฉันนะ เสียงเธอสั่น ฝนตกแรงจนร่างทั้งสองเปียกชุ่ม แต่เธอไม่สนใจ เธอกอดเขาแน่นในอ้อมแขน เสียงไซเรนรถตำรวจดังมาจากไกลๆ พ่อยืนนิ่งมองทุกอย่างด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เหมือนวิญญาณของเขาหลุดออกจากร่าง หญิงสาวหันมามองเขา น้ำตาไหลผสมฝน นี่เหรอ สิ่งที่เรียกว่าเกียรติของคนรวย เธอลุกขึ้น เลือดติดตามมือและชุด ใบหน้าเธอเย็นชา แต่ในดวงตา มีเพลิงบางอย่างกำลังลุกไหม้ แสงฟ้าผ่าครั้งสุดท้ายส่องลงมาบนถนนที่เปียกฝน เธอก้าวออกไปช้าๆ ไม่หันกลับ ปล่อยให้ความร่ำรวยทั้งชีวิตจอมาหายไปในความมืดของค่ำคืนนั้น และในเงามืดสุดท้ายของซอย เสียงหัวใจที่แตกสลายยังคงเต้นอยู่ เสียงไซเรนค่อยๆจางลง แต่ในหัวใจของเธอเสียงนั้นยังดังอยู่ไม่หยุด เธอนั่งนิ่งอยู่ข้างร่างของชายหนุ่ม เลือดที่ซึมออกจากบาดแผลเริ่มชะล้างไปกับน้ำฝน ลมหายใจเขาเบาแผ่วแต่ยังมีอยู่ อย่าหลับนะ เธอจะต้องไม่เป็นอะไร เธอกระซิบข้างหู มือสั่นเท้าแตะที่หน้าอกเขา รู้สึกถึงจังหวะหัวใจที่ยังเต้นอยู่เว้ย เสียงคนในซอยเริ่มออกมามุง บางคนตะโกนเรียกรถพยาบาล บางคนยืนเงียบมองด้วยสายตาเวทนา พ่อของเธอยืนนิ่งอยู่กลางฝน ปืนตกจากมือ ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เมื่อรถพยาบาลมาถึง เธอขึ้นไปกับเขา จับมือไว้แน่นตลอดทาง ไม่สนเสียงเจ้าหน้าที่ไม่สนคำถามใดๆ ไฟในห้องฉุกเฉินสว่างจ้า เธอนั่งรออยู่ข้างนอก ชุดราตรีสีขาวเปื้อนเลือดจนกลายเป็นสีเทา ดวงตาแดงช้ำจากทั้งฝนและน้ำตา เวลาผ่านไปช้าอย่างทรมาน ประตูห้องเปิดออก หมอเดินออกมาด้วยสีหน้าหนักใจ เขารอดครับแต่ต้องพักรักษาตัวอีกนาน เธอหลับตา น้ำตาไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว เป็นน้ำตาของชีวิตที่ได้เริ่มใหม่อีกครั้ง หลายวันต่อมา เธอตัดสินใจย้ายออกจากบ้าน คืนบัตรเครดิตคืนกุญแจรถ เธอออกไปพร้อมเพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชุด และหัวใจที่เต็มไปด้วยแผล เธอไปเยี่ยมเขาทุกวัน ในห้องคนไข้เล็กๆที่มีกลิ่นยาผสมกลิ่นฝนจากหน้าต่าง ชายหนุ่มยิ้มบางๆทุกครั้งที่เห็นเธอ ผมยังไม่ตาย เพราะผมยังต้องอยู่เพื่อคุณ คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นอีกครั้ง แต่ก่อนที่ความสงบจะยาวนาน ประตูห้องก็เปิดออก ชายวัยกลางคนในชุดสูทเข้ามาช้าๆ เป็นทนายความของพ่อเธอ ถือเอกสารซองห่อหนาในมือ คุณพ่อของคุณ จากไปเมื่อคืนครับ เธอนิ่ง มือชา เขาฆ่าตัวตายครับทิ้งจดหมายไว้ให้คุณ เธอรับซองมา เปิดออกด้วยมือที่สั่น กระดาษภายในมีรอยเปียกของน้ำตาและหมึกที่เลอะ ในจดหมายมีเพียงไม่กี่บรรทัด มากกว่า พ่อขอโทษ พ่อเพิ่งรู้ว่าความร่ำรวยของเราสร้างมาจากน้ำตาคนอื่น ถ้าลูกเจอคนที่สอนให้รู้จักรักแท้ อย่าปล่อยมือเขาอีกเลย น้ำตาเธอไหลไม่หยุด เธอหันไปมองชายหนุ่มบนเตียง เสียงหัวใจของเขาเต้นเบาๆแต่มั่นคง เธอก้มลงจับมือเขาแน่น พ่อคงอยากให้เรามีชีวิตใหม่ ใช่ไหม เขาพยักหน้า ไม่ต้องมีเงินมากมาย ขอแค่มีรักที่ไม่ต้องซื้อได้ ก็พอแล้ว เธอยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยทั้งความเศร้าและความหวัง กลิ่นฝนเริ่มลอยเข้ามาทางหน้าต่างอีกครั้ง แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านม่าน หยดน้ำที่ปลายใบไม้สั่นสะท้อนแสงคล้ายเพชร แต่ครั้งนี้เธอไม่ต้องการเพชรอีกต่อไป เพราะสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตอยู่ตรงหน้าเธอแล้วทว่าขณะเธอกำลังจะพูดบางอย่าง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเตือน เสียงบีบอถี่ขึ้น หมอรีบเข้ามา เกิดอะไรขึ้น เธอตะโกน ชายหนุ่มกระตุก มือที่จับเธอแน่นเริ่มคลายลง ไม่ อย่าทิ้งฉันอีกนะ เธอร้องไห้เสียงแตกพร่า หมอพยายามปั๊มหัวใจ แต่เครื่องวัดยังส่งเสียงเรียบ เสี้ยววินาทีนั้น โลกทั้งใบของเธอหยุดลงอีกครั้ง เธอก้มลงซบที่อกเขา น้ำตาไหลเปื้อนเสื้อของเขา เธอสัญญาแล้วนี่ว่าจะอยู่ แต่คำตอบไม่มีอีกแล้ว มีเพียงเสียงลมหายใจสุดท้าย ที่หายไปพร้อมกับกลิ่นฝนในเช้าวันนั้น หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนสิ้นสุดลง แต่ในใจของเธอยังมีฝนตกอยู่ทุกวัน เธอย้ายไปอยู่ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กริมทุ่งนา บ้านไม้เรียบง่ายหลังเล็กที่เขาเคยพูดว่าอยากสร้างไว้สักวัน เธอสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง เช้าเช้าเธอปลูกดอกไม้ ตอนเย็นเธอนั่งมองพระอาทิตย์ตก ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านกลิ่นฝนจางๆจะลอยมากับอากาศ เหมือนเขายังอยู่ตรงนั้น ใกล้ๆ บนโต๊ะเล็กในบ้าน มีรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง เธอกับเขานั่งยิ้มกลางฝน ใบหน้าทั้งคู่เปียกชุ่มแต่เต็มไปด้วยแสงแห่งความสุข เธอยกมือแตะรูปนั้นเบาๆ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่เปลี่ยนไป ฉันมีทุกอย่างแล้ว แม้ไม่มีอะไรเลย เสียงเธอแผ่วแต่มั่นคง เธอนำดอกไม้จากสวนไปวางไว้หน้าหลุมศพของเขา หยดน้ำค้างเกาะบนกลีบดอกไม้เหมือนน้ำตา เธอหลับตา ปล่อยให้ลมพัดผมปลิวตามแรงลมอุ่น ถ้ามีชาติหน้า ขอให้เราเจอกันอีก เธอกระซิบกับสายลม ไม่ว่าฉันจะรวยหรือจนขอให้รักเรายังคงเหมือนเดิม เสียงระฆังจากวัดไกลๆดังขึ้น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากส้มเป็นทอง เธอยืนมองอยู่เงียบๆ แสงสุดท้ายของวันตกกระทบใบหน้าเธอ ในแววตานั้นไม่มีน้ำตาอีกต่อไป มีเพียงความสงบที่งดงาม และคำสัญญาที่เธอจะรักษาไว้จนวันสุดท้ายของชีวิต รักแท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องซื้อด้วยเงิน แต่คือการได้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และในโลกที่เปลี่ยนไปทุกวัน เธอยังเชื่อเสมอว่า ความรักที่แท้จริง จะไม่ตายจากหัวใจของคนที่เคยรักกัน จบ